รายงานผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการดอกเตอร์จงกลเดชปั้น ผู้อำนวยการโรงเรียนนครสวรรค์ ผลการปฏิบัติงานวิชาการ จัดทำพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรของโรงเรียนนครสวรรค์ให้เหมาะสม สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน และตรงกับความต้องการของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย กับการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ตามรูปแบบของ STEM Education Action Learning Smart Classroom Flipped Classroom World Class Standard School โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยความร่วมมือวิจัยกับสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่อง National Digital Learning Platform จัดทำห้องเรียนคุณภาพ ด้วยการเน้นคุณภาพผู้เรียน ทางด้านสติปัญญา อารมณ์ จิตใจ และสังคมเป็นสำคัญ ดำเนินการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบของรางวัลตามเกณฑ์คุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ จัดระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาให้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานของบุคลากรทุกคน จนเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร ทำให้มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็งและชัดเจน พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผลการปฏิบัติงาน การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมพัฒนาให้บุคลากรทุกคนมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน การถ่ายทอดวิชาความรู้อย่างมีมาตรฐาน แปด ประการ นิเทศติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ภาระงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดสวัสดิการเพื่อมอบให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงาน การบริหารแผนงาน และงบประมาณ จัดอบรมให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านวิชาความรู้ การพัฒนาตนเองก่อนแต่งตั้งในตำแหน่งต่างๆ จัดให้มีการประเมินความโปร่งใส การตรวจสอบภายใน รวมทั้งเตรียมความพร้อมในการรับการประเมิน ผลการปฏิบัติงาน การบริหารงานทั่วไป จัดกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุนประชาธิปไตยในโรงเรียน ผ่านสภานักเรียนในการเลือกตั้ง อาทิเช่น การเลือกตั้งประธานสภานักเรียน การเลือกตั้งประธานคณะสี จัดระบบบริหารจัดการด้วยระบบสายชั้น โดยมีหัวหน้าระดับชั้นกำกับดูแล และระบบคณะสี โดยมีคุณครูหัวหน้าคณะสีหกสีกำกับดูแล จัดให้มีเครือข่ายส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินงานระหว่างโรงเรียนกับนักเรียน และผู้ปกครอง เช่น สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนนครสวรรค์ และเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน จัดทำพัฒนา ปรับปรุงโรงอาหารของโรงเรียนให้สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ รักษาระยะห่าง Social Distancing ติดตั้ง Table Shield ปรับปรุงสระว่ายน้ำของโรงเรียนให้ทันสมัย ปลอดภัย และให้บริการแก่หน่วยงานต่างๆ ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้เรียบร้อย สวยงาม ปลอดภัย ดำเนินการดูแลป้องกันอาคารสถานที่ให้สะอาดอยู่เสมอ ควบคุมดูแลและให้ความสำคัญต่อมาตรการการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง รณรงค์ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการโครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน จนได้รับรางวัลระดับประเทศ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปฏิบัติงานดังกล่าว ก็เพื่อพัฒนาโรงเรียนนครสวรรค์ให้เป็นโรงเรียนที่มี Smart Student Smart Teacher Smart School สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนนครสวรรค์ก้าวล้ำ นำหน้า สู่สากล